ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยตอบแก่ชายคนนี้ว่า คือการที่ท่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการที่ท่านศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่างๆศรัทธาต่อบรรดารอซูลและศรัทธาต่อวันสิ้นโลก และหลังจากนั้น ให้ท่านศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้งดีและร้ายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ละซอดักตะ ชายคนนี้ก็ตอบอีกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดได้พูดถูกแล้วได้ตอบถูกแล้วนั่นเอง ก็ละฟะอัคบิรนีอานินอิห์ซาน และจงบอกฉันมาสิ ระดับขั้นที่สูงที่สุดในเรื่องของคุณธรรมท่านนบีตอบไปว่าอันตะบูดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฟะอิลลัมตะกุนตะรอฟะอินนะฮูยะรอกคือการที่ท่านเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมือนว่าท่านนั้น เห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างที่อยู่รายรอบเรา เราสามารถที่จะดึงมาเพื่อที่อะไรให้เรานั้นอีหม่านต่ออัลลอฮ์ว่าสิ่งเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ทรงให้การกระทำเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง ล้วนแล้วเป็นสิ่งถูกสร้างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ว่า เราบรรลุนิพพานและมองว่าเราจะต้องเห็นสิ่งถูกสร้างนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คือการที่เราเห็น ความโปรดปรานต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราอาหารการกินที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เรา เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะถึงจุดนั้นได้ จงทราบไว้เถิดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงเฝ้ามองท่านอยู่ ทรงจ้องมองท่านอยู่ทรงเห็นทุกสภาพต่างๆของการเคลื่อนไหวของท่านนี่คือสิ่งที่สูงสุดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และต่อมา กอลาฟะอัคบิรนีอานิสซาอะห์ จงบอกฉันมาสิ ว่าวันกิยามะห์ มันเกิดขึ้น วันใดเมื่อไรปีไหนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่ามัลมัสอูลุอันฮาบิอะละมะมินัสซาอิน ผู้ที่ถามกับผู้ที่ถูกถามก็ไม่ได้รู้ไปกว่ากัน กอลาฟะอัคบิรนีอันอามารอติฮาจงบอกถึงสัญลักษณ์เครื่องหมายของมันต่างๆท่านนบีก็ตอบว่าอันตาลิดันอามาตุรับบะตะฮะวะอันตารอนฮุฟาตันอุรอตอันอาลาริอาอัชชะยะตะตาวาลูนฟินบุญญาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกบางส่วนของสัญลักษณ์ ของวันสิ้นโลกนั่นก็คือการที่ทาสหญิงคนหนึ่ง คลอดลูก และลูกของนางเป็นนายของนาง